เช็คทดสอบทดสอบเช็ค one two
แม่ฝากไว้ แม่มาฝากไว้
two หนึ่งสองสามสี่
แต่ว่า ตอน นกแต่งตัวแม่ยังมาถ่ายรูปนั่งเด้อ
เช็ค one two หนึ่งสองสามสี่
สวัสดีค่ะทุกคน บทใดอีก บทใดคือมาเบยุมยานว่าบทใดฮะเป็นอะไร เป็นอะไร ตั้งใจอ่านหนังสือใกล้จะสอบแล้วเข้าใจไหมคะ ตารางสอบก็ออกแล้วจู้ๆนะ ภาษาอังกฤษให้สอบได้นะคะ โอเคไหมภาษาอังกฤษ You okay?
No.
Yeah, yeah, no. Oh, oh, I can please. You okay?
No.
Oh no, yes. Again, please. Okay? You okay?
No.
ไม่ได้ you ต้องโอเค
มันอยู่อยู่ไม่โอเคกับวิชานี้
ไม่ you ต้องโอเค
กางเกงในสตรีให้เมื่อหาร้อย
มื้อนี้ มื้อนี้ มื้อนี้ต้องหามาขึ้นนะจ้า หามาขึ้นย่านะจ๊ะ โอ้ย
เสียก็โอกซื้อให้
อืม
วันนั้น นุ่งบ่มีสายก็เลยบ่นั่น
หาหยังบัด
กระเป๋าเครื่องสำอางหมามีนะคะ
มันพังแล้วหัน
ทุกคนนี่คือกระเป๋าเครื่องสำอางหมามีนะคะ
ซิบแดกกับปลาแค่สำอางก็ได้
นี่นะคะกระเป๋าเครื่องสำอาง
เดาอย่างหัก
มากินข้าวนำกันนะจ้า
แซบแซบจ้า
จ้า
แซบว่าจ้า
แซ่บจ้า มาจ้า
ฝีมือยายตุ๊ตู่ทำนะคะ พ่อจ๋าบอกว่ากินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกิน อืม
อันนี้พ่อจ๋าบอกนะคะ กินเพื่ออยู่
ไม่ได้อยู่เพื่อกิน
ไม่ได้อยู่เพื่อกิน
แต่ว่าก็แซ่บแซ่บจ้ะ
ขนมจีน ข้าวปุ้นบ้านเฮานี่เอง ป้าโต ใส่อีหล่าคือว่ากินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกิน คือหมดแล้ว อิ่มไหมคะ
ค่ะ
นึกว่าเสียวอีก เดี๋ยวดึกๆค่อยกิน มีกลุ่มเปิดไหมลูก เสื้อไง บายบ๊ายบาย
ขอบคุณ แฟนๆทั่วแดนสยามที่คอยเสิร์ฟน้ำใจให้เรื่อยมา จะเก็บรักษาไว้เหนือทุกสิ่ง ขึ้นหิ้งบูชา รักและศรัทธา มิตรเพลงทั่วแดน สายทานน้ำใจที่แฟนให้มาซาบซึ้งสุดแสน ขอบคุณแฟนๆที่ยังเมตตา ครับนำภาพพี่น้องมาพบพ่อกับลูกสาวหลานกพงศกรในนามของนางเอกน้อยเสียงตะสะอ่อนหลายอาอายศักคุณาภรณ์ครับผม
จำลานได้บ่ อีน้อยๆคนเดือของยาที่เคยว่าว่าใหญ่มาอยากเป็นนักห้อง มือนี้ดินฟ้า เพิ่นได้ยินเสียงใจเฮาสอง จังมาโจมา จองดึงคืนจากหลุมความจน มาได้กราบคนพูดเป็นพ่อพาต่อทางฝัน สอนเฮียนเขียนอ่านบังแยงพาบูพามน ให้ชีวิตใหม่ มอบวิชาชีพเลี้ยงตนให้เดินบนถนน เส้นทางที่ใจใฝ่ฝัน หลานยามบ่ ชุดพ่อเพิ่นเอาให้ใส่ บ่ฮู้สิไปหัวใส แต่เว้ากับใจตาเป็นตา เท่านั้น อยากให้ยาเห็นถึงเสียงที่ทำยังบ่ฮอดฝัน อยู่เป็นแห่งใจหลานไปสู่ความฝันดนดนเด้อยา ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องอายสกนาพรเสียวฮิโฮค่ะ ขออีหลาขอฝากไปลูกไปหลาน พี่น้องชาวนครราชสีมาในเด้อจ้า
เฮ้ยเอาพี่น้องครับช่วงนี้นะครับผมคณะกรรมการการจัดงานครับร่วมกับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับ ให้พระเอกนะครับทีมพระเอกดาวรุ่งพระเอกหน่อยพระเอกใหญ่นะครับออกไปบอกบุญพี่น้องเด้อนะครับบัดนี้ช่วงที่น้องอายซิเตยนี่นะครับผมลูกหลานเสียงวิหกนกพงศกรครับต่อยอดบุญกับพี่กับน้องตั้งต้นให้นะครับบอสนกบอสนุ สองพัน บาทครับจากนั้นพี่น้องรวมกันต่อยอดเด้อพี่น้องเด้อครับผู้ละเล็กละหน่อยครับผมบาทหนึ่งสองบาทยี่สิบบาทหนึ่งร้อยบาทห้าร้อยบาท หนึ่งพัน บาทแล้วแต่แรงศรัทธาจากพี่จากน้องนะครับผมผู้ใดมีหน่อยก็เฮ็ดหน่อยผู้ใดเอามาหลายก็เฮ็ดหลายได้อพี่น้องเด้อบ่ได้บังคับกันนะครับเพิ่นว่าอันว่าบุญกุศลนี่บ่แม่นแนวปันแจกมันบ่แหกออกได้คือจังไม่พากลางครับพี่น้องครับคือจังคำเข่านี่แหละครับผู้ใดกินผู้นั้นก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องไผพุนผู้บ่กินครับพี่น้องบ่ได้เอาเงินมานำบ่เป็นหยังครับผมยกมือสาธุใส่หัวก็ได้บุญน้ำกันคือเก่านะครับมื้อนี้นั่นที่ปีหนครับพี่น้องโดนๆจังได้มาพอกันเทื่อนึงต่อยอดบุญน้ำนกพงศกรต่อยอดบุญน้ำนองอาไอสกุณาพรต่อยอดบุญน้ำบอดหนุเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวทีมงานพระเอกของเฮาสิออกไปเป็นสะพานบุญให้กับพี่กับน้องครับขออภัยพี่น้องหลายๆนะครับถ้าหากน้องๆนะครับยางเสียดสีไปยางเหยียบศาสตร์พี่น้องเนาะไอเอกเนาะยางเหยียบพี่น้องลบน้องๆเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอิ้นเอาลูกเอาเต้าเอา
ครับ